ทางนี้มันก็บ่มักล่มนี่นะมันบ่มักล่ม
น้องมาผ่าข้าวสุกงามๆนำกัน
ใส่ช่องไห้เนาะ
คิดเงาะ
ไห้แล้วมันล่มเขาก็บ่
เกี่ยวแล้วล่ะ ว่า สบายดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเนาะกับน้องปื้มคือเก่าเนาะพี่น้อง ในอาทิตย์อ่า ที่สามนี่แหละเนาะที่ว่าน้องปื้มลงคลิปเขาไป มาอาทิตย์นี้พี่น้องสิพามาเบิ่งเขาอีกแล้วที่นี่เนาะ ก็ลงมาแล้วจอดรถกับแม่เพชรคือเก่าเนาะ ในมื้อวันพักเรียน <laughs> มาวันนี้แห้งต่างกว่าเก่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยข่าวน้องปื้มนั่น เหลื่อมตาเนาะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งน้ำกันเนาะ <laughs> พอเกี่ยวแล้วบ่จักนี่ไผสิมาเกี่ยวข้าวซอยก็มาเด้อค่ะเด้อ มาฮอดเถียงล่ะ ทรายเบิ่งข้าวหมู่ก่อนเนาะ น้อง อันนี้แม่นข้าวที่ว่าล่มมื้อนั้นเนาะน้องปื้มถ่ายไป เพิ่นก็ใครแต่อันล่มแต่ ตัวเราถ่ายไปมื้อนั้นเนาะ ให้ที่ว่าเราถ่ายไปมื้อนั้นพี่น้อง จากนั้นก็บ่มีลม ป๊าดออกมาบัดนี้หาเหลืองเลยได้พี่น้อง เหลืองว้อยๆแล้ว อันนี้หาล่มคักปานหยัง <laughs> ประมาณสามไร่เนาะที่ว่าล่มหนัก ป๊าดโต บ่แม่นสิได้เกี่ยวเลยบ่แม่นนี่
มันประหัดมันออกเสียว
วันพฤหัสสิออกมาเกี่ยว เรายังบ่ได้มาแต่โรงเรียนซ้ำ
เกี่ยวผ้า
เรามาวันศุกร์เนาะ
ประหัดสุก
สบายดีแม่เพชร
สบายดี
สิได้เกี่ยวแล้วบ่แม่
ใกล้แล้วที่สิมานี่เนาะเพิ่นสิพอเกี่ยว
ข้าวเหนียวเมื่อกี้นี่ยังเขียวอยู่เนาะเรามาเนาะอาทิตย์กี้นี่เนาะวันเสาร์เรามา มาเสาร์นี่แม่น
เกี่ยวข้าวยกไปได้ก่อน
เหลืองแล้ว ข้าวหยุ่ง
มันก็
เป็นหมากอยู่ได้พี่น้อง
มันก็ลอยไปตามมันนั้นอยู่
เนาะก็เกี่ยวแต่ต้นพุ่นแหละมามันจึง
แต่เฮาเกี่ยวเองเฮาก็มือนึงนี่ให้นี่
โอ้ นี่เป็นข้าวเหนียวเนาะเพิ่นก็เหลืองแล้วข้าวเหนียวนี่พอดี
เกี่ยวแต่เช้า
พอดีที่สิมานี่พอดีเลย
มาเกี่ยวขา ถ้าเกี่ยวขาก็บ้างนะ
เป็นเม็ดแล้วนะพี่น้อง นี่
อันนี้ก็
ข้าวเหนียว
จ้างเขาเจ้าตัดบ่
น้องปื้มก็ดีใจขึ้นมาเนี่ยเนาะออกมาแบบ บ่มีลมแฮงหั้นนะอาทิตย์นี้นะเขาก็เลยบ่ได้ล่มตืม มีแต่ตัวเก่าเนาะที่ว่าล่มเพิ่นก็สุกแหละ
เขาก็เป็นห่วงเพิ่นแฮง
สุกแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยห่วงเต็มอะไรได้
อืม
เป็นเม็ดเลยพี่น้อง ป๊าดโต
ระวังเริ่มเหยียบห่วงมันเด้อ เบิ่งเบิ่งสิยอมออกเขาลง
นี่เนาะยอไปเนาะเป็นเพื่อนเพื่อนพวก
ทีเวเวดิ อืมมันมาเหยียบ
เอาเอาเหยียบด้วยซ้ำ
คนเขาแล้วจากหลีกเรามาไปนู่นได้
นี่พี่น้องพามาเลาะอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ สิถ่ายจนเกี่ยวแล้วพวกเราพี่น้อง จนได้เอาเขาใส่กระเป๋า
เขาเป็นห่วงเป็นก้อใช่ไหม
ข้าวเจ้าเม็ดข้าวเจ้านี่
งามอะไรอันนี้ งามงาม
หากก็แล้วเวียกได้ออกมาเนาะตอนเที่ยง อู้นี่ห่วงนักจนเทินอยู่เลยพี่น้อง
มาขอไปก่อน
อืมไปยังยัง
ให้อยู่นะ
เขาเจ้ามาหายังหาหน่อไม้บ่ คนมาหาหน่อไม้ติบ่ เลี้ยงเอ็มเต็มอยู่พี่น้องไวบ่
ให้ ให้ในนี้ยังล่มน้ำหมูอยู่
เอ้ามือน่ะลมเด้เพิ่นก็
ถูกทดเบิดเด้อ
ลม
ล่มมาเบิดเถอะเด้อ
คือได้ยินเขาเจ้าว่าฝนสิมาวันที่สามสิบ
โอ้มากับมา
แล้วก็ลมหนาวเลย ว่า
ไปบ่อลือ
คายดอกไห้นี่กะ เพิ่นลมหน่อยหนึ่ง <laughs> เอ้ยมีแฮงเด้พี่น้อง
เอาเนี้ยไปผักอะไรตุ
มากินลมสมขาวเด้อข้าวเหนียวพอดีตั้งเนาะข้าวเหนียวบ่สูง
งามอะไรข้าวเหนียว
หึ
เราใส่ข้าวเหนียวโอ้ย
ปีก้านี่ใส่ข้าวเหนียวเบิดเลยสามีละพี่น้อง ตั้งสงอกสงเงก
ไม่น่าก่อนใส่แต่ข้าวเหนียว
เจิ้นเทินอยู่นี่อู้
เจ้าก็ใส่จักไข่ห่อ
หึ
บ่บ่ลง
พี่น้อง พามาหล่อส้มขาวเรือนำกันเด้อ
มันก็พ่อเนาะข้าวเจ้า ไอ้พ่อปน
เขาเลือกไข่ใส่ก็ได้
มันบ่ล่ม
แม่นข้าวเจ้าเพิ่นสูงเพิ่นผัดให้งามหั่นนะ
งามมะลิพี่น้องก็สะออน
มาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อ
เคยใส่ข้าวเจ้ามันเลยงาม
<laughs> อัปเดตให้เบิ่งทุกทิศทุกทิศเนาะพี่น้อง
งามมะลินี่ โอ้ งาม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 สาธุที่ล่ม
งามงาม เสียงอีหยังอะนะ ตักแตนบ่จัก
จังหนุ
เฮาก็ย่างลงมาพู้นเนาะ ปะเถียงไว้ <laughs> มาเลาะเบิ่ง
ข้าวเหนียวนี่แห้งเงี้ยจะหมา
แม่นอะไรนี่
เผ็ดนะเสร็จแล้วมันสุกอะ
โอ้มาลุ้นกัน
เอาข้าวเจ้านี่แหละก่อนมันสุก
แม่นเกี่ยวข้าวเจ้าก่อนเพิ่นสูง
มันสิล่ม
แล้วเพิ่นก็เหลืองก่อน
มันเช้ามันต้องไปเกี่ยว
ข้าวเหนียวก็พอดีใบ
ถ้าว่าเฮาป้าไว้มันสิก่ออยู่
ใบอันนั้น จะได้เพิ่นสิล่มญ้อนเพิ่นกอยห่วง พูนฮอดโพนพู้นเนาะพี่น้องข้าวเจ้า
มานี่เบิดเบิดเฮียนบ่เฮียนแล้ว
จังว่าน่าจะเบิดสอบบ่
เฮียนบ่เป็นเป็นห้องเนาะ
<laughs> เอาเพิ่นก็ขึ้นห้องคือเก่าหั้นแหละ
อ่าได้จะขาได้
ยังบ่ทันได้ผ่านวิจัยลาพักเอ้า
เอามาเฮียนด้วยค่ะ
แต่อาทิตย์นี้น่าจะได้เสังกลางภาคจักสิเบิดวิทุกวิชาหรือบ่
วิชาคุณเนาะ อย่างมันยังให้เอาข้าวเจ้าไปต้มก่อน
สิได้ลาพักยาวเลยเนาะน้องปื้มนี่เนาะ ไปเลาะไปทางแคมหวยเนาะพี่น้อง
เราสิไปได้
ปะ
อยู่นี่ก็มองนี่
โอ้ จะย่างผ่าไปได้นะ
อ้าวตัวเขาเข็ดปีนี่
สุดยอดบ่ สุดยอดเลยพี่น้อง
ล่มผูกคุคานได้ปีนี้ฮะ
ทั้งงามทั้งลมบ่ แต่ก็โอเคมาสุดนี่บ่ได้ลมเบิด มีกำลังใจขึ้นมานิดนึง เหลือแต่เกี่ยวเนาะซ้ำ
จะหายอม
ซ้ำสิลุยเกี่ยว
ใช้ได้สีตัด เรียนมาได้แล้วเขาเรียนเขา เนาะ
ลองหาเบิ่ง ผู้ใดตัดเขา อ้ายผู้เราเคยตัดปัดหน้าเราก็ยังเกี่ยวบ่แล้วเนาะก็ย้านเพิ่นยากทางนาเพิ่นนี่
อยากได้ทางตัดทางอันคน แต่ผมมีรถอีแตนจ้าผมมีรถ
เฮาผัดบ่มีรถอีแตนคือเขาเจ้า มีก็บ่มีผู้ขับอีกคือว่า
คน คนมาเฮือน
<laughs> มีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิดเลย
อ้าวกุ้ยพี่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  เห็นของแท้เลยบัดนี้
สาม สามให้
ว่า
ฟ้า หึ
ว่าสิปิดบังก็เห็นของแท้ครับ พี่น้อง
วะ
แค่นี้ไปบ่ได้ครับมัน
ไห้นี่ก็งามเลยแต่เก่ามีแต่หญ้าพี่น้อง
มันก็หากมันก็บ่ได้เสียเนาะห่วงมันยังอยู่เนาะ ต้องเกี่ยวแต่พุ่น้
เด
เกี่ยวแต่พุ่นมา
<laughs> สุกแล้วสุกแล้วแต่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยพี่น้องเฮาก็ต้องก้มเกี่ยวเอาเนาะ
ใครแต่เพิ่นเป็นรอยมาแบบสิเฮาก็
แม่น
เฮาก็เกี่ยวมาแต่พุ่นแล้วหือมาหือมา
ล้มลุกคลุกคลานนอนเกี่ยวไปนำสบายสบาย
โอ้ยเหยียบเข่า
โอ้ยขอโทษ
มันแห้งหล่น
<laughs> แคมหวยเนาะพี่น้องอะนะ เจาะเอาคะน้าน้องปื้มจะสิไปเบิดละ
ก็ มาเห็นไปสิก็เห็นเขาแล้วก็บ่บ่สู้เนาะต้องสู้ ต้องแก้ไข
สู่แล้วเพิ่น สู่ไปหักสิแล้ว
เฮาสิ แต่ว่าเฮาบ่แก้ไขมันก็ บ่มีไผแก้ช่วยเฮาเนาะ
ให้นี่นะ แต่ละปีค่ะเป็นหญ้าได้พี่น้องปัดปีนี้หาได้ปีกายนี่ก็ โอเคอยู่ปีกายเท่าแต่บ่บ่เท่าปีนี้เนาะ
หน้าให้นี่ก็ บ่ยากหรอกรถเกี่ยวเขาก็มียากแต่คน
บ่มีผู้คนติเนาะ
แต่เฮาเกี่ยวข้าวตัวนี้แล้วมันแต่ว่ารถเกี่ยวมันเตี้ยน่ะบ่คือตัด
แม่เราเกี่ยวเตี้ย
ตัดแต่ตะเพือง
ปะ
อ่าบ่มีหยังก็จำเป็นเนาะ
ย่างเลาะขึ้น ผู้
คนก็เฮาบ่มีรถอีแตนเฮาก็อุ้มเอาเนาะ
ฮอดพูน หึ
เฮาบ่มีรถ
อู้มาไปใส่เทิงโน้นเถียงพู้นแหละ
เฮาบ่มีรถคนก็
เอาผาแหยงนั่นเอา
อุ้มแม่ได้ก็ยามันเวลาเฮาบ่มีเฮาบ่มีผู้แก่ให้
อุ้ย ลักกัดกันเด้อพี่น้อง
อันนี้ได้
แดดเด้
อืม ขอไอ้โจม
คือสิบ่ได้เพราะว่าหน้าซุมเราก็ยังบ่แล้ว
อยู่แต่หาผู้เขามีรถแก่ให้ เขาสิจ้าง
ไปย่างขึ้นพี่น้อง
เขาสิเอายางมาพุ่นแล้วบัดนี้
ไหนเบิ่งตะแคมหวยบ่
แล้วเราบ่ทันได้เบิ่ง
ฮะ ตากแดดตอนเที่ยงเหมือนเดิมเนาะ มานาต้องมาตอนเที่ยง
อันนั้นพระพิการลงมาจะเป็นหนัง
ว่า
อ้าวงามงามทำมันก็ยังพอเนาะ
อะไร
มาแล้วปุ่มเด้อไปเหยียบปะ
โอเคจ้ะว่าซั่นโดย อ่า ขวามขวามป้าผ่ามา
เออ
ผ่ามาได้อพี่น้อง
เห็ดปีหนึ่งมันแล้วปีสองปีมันก็จะ ทางนี้มันก็บ่มักล่มนี่นะมันบ่มักล่ม
น้องมาผ่าขาวสุกงามๆนำกัน
ใส่ช่องไห้เนาะ
คิดเงาะ
ไห้แล้วมันล่มเขาก็บ่
เกี่ยวแล้วแล้วก็ ปูผ้าแยงอยู่เทิงเทียงผู้แลเนาะแม่
เห็ดเป็นช่องชุดเลย
เฮ็ดสองจุดบ่มันจึงใกล้บ่อนคนเนาะ
ข้าวเหนียวชุดหนึ่ง กองมันใกล้
ผ่ากระเป๋ามาแบกมาขนขึ้นไปใส่
ข้าวเหนียวก็จุ่มนะ
โอ้ยโอ้ยตาย
ไก่
ตกคะนา
อันนี้ก็ร้อยนี่ ร้อยนั่นบ้าน
<laughs> สามไห
ร้อยนี่
<laughs>
นี่เถอะ
ไข่ดอกซอยนี่พัดลมน้อยเดียวหนึ่ง
ที่เขาล่มไทยล่มมา อ้ามันรู้สึกยาเนาะมันคือยา มันจะเถอะ
มีไหใหญ่เนาะ ว้าว ดีใจที่ว่าไหนี่ปลอดภัย
มันยังมุนอยู่ได้อันมันบ่ล่มแต่มันบ่ทันเด็ดบ่ได้เข้า
แม่น
อันนี้ล่มไปมันก็ยังทุกข์
ขล่มต้นนาเน่าเบิด
มันยังมีหมากเนาะพี่น้อง
บ่ออกมากซ้ำ ทางนั้นเพิ่นก็กองเบิดแล้วเนาะพี่น้องพู้
ไอ้นี้ล่มบ่
ฮะ ห้วยก็น้ำอยากบกนำแหละเนาะบ่อนโต่งตอนเพิ่นอยู่หั้น
อะไรโลกแล้วไปเกี่ยวแล้วก็
บ่แม่นเราเกี่ยวอยู่เทิงก่อนนะ
ไม่ทางไหนก็เกี่ยว
ข้าวเราก็สุกแล้วนะ เราบ่ได้มา ผู้เคยอั่นตัดให้เราผัดข้าวสุกพร้อมกันก็คือสิบ่ได้ ตอนได้เกี่ยวเองก่อน ฮุบก็สิต่างปีกายอยู่เนาะ โอ้ยสะออนได้ไห้เนี่ยนะ งามพี่น้อง งามข้าวเจ้า
ไอ้ที่มาเนี่ยน้องคือว่าเขาตัดมันบ่
ที่สิมานี่แม่นได้เกี่ยวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันได้
สนใจมาเกี่ยวซอยได้เด้อ เนาะแม่
อุ้ยไผสนใจดอกเกี่ยวกับมันเมื่อย
ไผสิสนใจมาเกี่ยวข้าวเนาะ
มันเมื่อยเนาะบ่ชงดอก
โอ้ย ย่างเลาะขึ้นพี่น้องบัดนี้
เลี้ยงอันงัวกินหรือเขาเกี่ยวเอา
แม่นเลยเนาะมันขาด
เป็นห่วง
เบิ่งก่อน ฮะ หอยงัวบ่
ยันงัวกัด
คือสิเป็นหอยงัวกิน
ได้กว่านี้
คันคนเขามาลักเกี่ยวก็คือสิบ่แม่นหอยงัวกินเนาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นดอกหอยคนเกี่ยว
แต่มันทำบุญทำทาน
<laughs> ก็ว่าติคนมาลักเกี่ยวสิมาหูดเอาปัดโธ่ นี่ ข้าวเหนียวยังห่วงใหญ่
บ่ได้ปลาโทปลาโทเขาล่มนะพี่น้อง
ปลาตัวเขางามนะ แม่นบ่ ฮะ
งามทั้งงามทั้งล่ม
มีแฮงเกี่ยวบ่บัดนี้
ทั้ง ทั้งดีใจทั้งเสา <laughs> ไปพร้อมกันเนาะ มีโศกก็มีเสา
มาบัดนี้เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ย่างขึ้นย่างขึ้นบัดนี้แดดก็บ่ออกปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปจังโทนย่าง โอ้ได้งามแต่เห็ดรับ
<laughs> บ่ตอนนี้พอย่างค่ะบ่งามบ่
บ่
เป็นน้ำเฮาอยู่ซะ
บ่ได้งามนั่นนี่ได้
<laughs> งามอหลียอมรับว่างาม
อ้าวสิเอาหมดเลย
ไปนั่งเว้าอยู่โต๊ะมันแดด
ไปปรึกษาบ่
ไปปรึกษากันอยู่โต๊ะพุ่นเนาะพี่น้อง ย่างขึ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายเอาเบิดนึกว่าจากเบิ่งดิ
เลยเดี๋ยวถ่ายให้ เมียง มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง ระวังล่ะ
เอามา
แม่ง
มันซ่ากันแล้วมานอนนำกันเลย
เอาก็มานอนนำกันแหละ
มันผักโรงเรียนนะ สิหาหน้าปากเขา บ่หาแล้ว
บ่หาน แก้เครื่องก่อนพี่น้องฮ้อน
เรื่องตัดนี่สิมีอยู่ผู้ตัดแต่ว่าคนใส่รถนี่คือสิยาก
เดี๋ยว
เพราะว่าบ่มีรถ
คนเองคนย่างเองนี่แหละคันบ่มีก็ได้
คนคือเราเคยเห็นตะกี้เนาะ
ฮ้อนๆพี่น้อง นั่งก่อน
มื้อวันน่ะนะ
ฮะ
เขาอยู่บ่เกี่ยวนะแต่ยังเอาเขาเกี่ยวเนาะเดี๋ยวนี้
ก็สิเกี่ยวนำหั้นแหละทางนั้นก็เหลืองเบิดเลย
มื้อวันพฤหัส ก็สิออกมามันถา
ผู้หมู่ก็เหลืองเบิดเลยเนาะพี่น้องนะ
ตอนนั้น
วันพฤหัสที่สิมานี่จะสิออกมาเกี่ยว ถ้าเฮามาแต่โรงเรียนบ่
เกี่ยวท้าได้เท่าไรก็เอา ดีกว่าอยากอยู่ซื่อ
ทิศนี้น้องปื้มสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องทีนี้กับทิศหน้า สิบ่แล้วบ่เนาะ คันตัดก็คือบ่ตัดเลยตั้งแต่วันพฤหัสไปเลย ก็คือว่าเนาะเจ้าก็ผู้เดียว คันเฮาอยู่ยังวะ
ยากแล้วมันเอาเขาเอาน้ำยังเลย
แม่นเอาของกินมาวันเสาร์ซะเนาะ
เบิ่งเบิ่งสภาพมันก่อน
<laughs> เอาวันเสาร์เฮามาเฮาก็อยู่ได้ซะตัดมันสิบ่แล้วบ่สองมื้อ
เออลงมือมันก็แล้ววันจันทร์วันยังคน คนไปนำตัว สิไปหาอันนั้นฉันฉันเข้าบ่คา เมียไปสิบุญ
มาเกี่ยวซอยบ่
หาแล้วมาสึซอยเขา เขาเขาอันนี้เขาดม คนซอย
เฮานำซุมลาวนำ
อืม แล้วเราหาหมูแล้วเนี่ยจะ นั่นแหละใจอย่างคนอย่างไรถูกต้อง
เขากำแล้วก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะนะ
ว่ามันสิพร้อมกันได้กับตุกปลา แกนี่ก็
คักขนาดพี่น้องไปเบิ่งเขาใกล้ๆโอ้ต่างเก่าแฮง
แกนี่ก็คันบ่มีผู้บ่มีผู้แก่หั่นก็ รถปั่นนั่นก็อีแม่อี
จ้างรถปั่นเข้าและแก่มือให้
อ่ะ
ป้า แน่เนาะพี่น้อง
แล้วบ่มีน่ะเฮ็ดได้ก็ยากธรรมชาติเด้อุกใจเลย
มีแต่ท่าปื้มนั่งปื้ม
อืมคือหัวหมูดังหมูพี่น้องเอ้ย
เฮ้ ย มีแต่หาแต่หมู่เนาะหาก็บ่ได้อ่าได้หาหาจ้างบ่ได้หาละละ
ใจมัน ใจเข้มแข็งอยู่แต่ว่า อืมแต่ว่ามันยาก เฮาบ่มีอันหัวหน้าครอบครัวมันยาก ตนเป็นที่พึ่งตัวเอง
ตนเป็นที่พึ่งของตนเนาะพี่น้อง
เกิดมาในน้ำตาไหลขึ้นฮอดพ่อน้องปื้ม สำบายตะกี้บ่ได้ยาก
ตะกี้บ่ได้ยากได้
แม่เพชรบ่ได้เคยวิ่งบ่ได้เคยเต้น
จะบ่ถือมานำบ่
บ่ ลืมจ้ะแต่กามันอยู่ในถุงตัวนั้น
มื้อเช้านี่บ่ได้กิน
<laughs> ได้ถุงใหม่แล้วก็ลืม
ใส่ไว้เจ้าก็ใส่ถุงตัวนี้ไว้
เออ เออลืมว่าจะใส่หักใส่ใส่มันอยากเบิด
โอ้ยเนาะพี่น้องอากาศร้อนได้มื้อนี้ แต่ค่าแต่แดดบ่แรงเนาะ
มี มีมามันมันลืมให้มันไว้ซื้ออันอันนั้นให้
เวลาเจริญอะไรลาเจริญหวานไส้เจริญน่ะ
มันถือเออมันถือ
แม่นเขาขายยาส่งนะคะ
ถือจากสิบไผ
เฮ้ยพี่น้อง คาดว่าอาทิตย์สิมาเนาะบ่ได้คาดว่าอาทิตย์สิมานี่อาลี
บ่ได้ค่าจะที่
<laughs> ตัวจริงเลยเนาะอาทิตย์สิมานี่น้องปื้มสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
มีทางกะ กล้องไว้ กล้องไว้ท่าทางมันสิมี
กล้องไว้แถวเดินเท่านี้แหละ
มันสิมีหมูกระซุกกันนี่
ทิศสิมากับอ่า วันเสาร์วันอาทิตย์มื้อมื้อฮื้อเนาะกับอาทิตย์หน้าก็สิได้เกี่ยว
อืมต้องเร่งรัดนะ
ก็น่า
ได้ได้ก็ยอมนอนเผาเลย
น่าจะแล้วเบิดภายในอาทิตย์หน้านี่บ่จัก บางทีถ้าได้ เกี่ยวนั่นได้เพราะเราก็เกี่ยวเองแหน่คนเองนำเนาะ
อืม อืม
มันต่างปีกายนี่มันบ่คือปีกายนี่เลย
อืมพร้อมพร้อมกัน
ปีนี้ไผก็ตำกันหั้นน่ะเนาะผู้เพิ่นเคยเฮ็ดให้ข้าวสุกพร้อมกัน
เข้าพร้อมกัน อืม
ก็เลย
อุปสรรค
อ่า พบอุปสรรคอีกรอบหนึ่ง สิบ่มีผู้คนข้าวให้ เนาะ คนเองคือเก่า
ก็บ่อุกดอกมีเห็นเขาเลยสันพ้นบ่ตก
อย่าตกมาเด้อแต่ลมหนาวก็อย่าลมแรง
แนมเกี่ยว แนมเกี่ยวแล้วเนาะ
แม่น
รถมันก็มีรถอันอันนะฮะมันหนักต่ำ
รถเกี่ยว
เออพอ
เห็นอยู่เขาเจ้า
พอเห็นเขาไกลทาง
มัน มันเกี่ยวลงแล้วมันอันนั้นลงเลยหั้นใด
เออ
มันบ่
มันมันมันต่ำมันอันเก้าจะบ่บ่มีก็จะเป็นได้นี่ในดงขุนเขาไกลเฮือนเขาอยู่ดิ เขาเขาแก่ใส่รถไถ
โอ้ ลองถามเบิ่งเอ้ยบางทีอาจได้คือว่าแล้วก็บ่มีทางเข้า
อืม มันเครื่องร้ายอ่ะไปในไว้ทางเขา
<laughs> เอ้อแล้วอีกบ้านหนึ่งสองบ้านเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นไปพร้อมๆกันอีกเนาะ
อย่ามันเห็นเขาเลยคอยเห็นไป
อย่างน้อยก็มีแรงได้ออกมาเห็นเม็ดข้าวแล้ว
อืมดีกว่าฝนตกอีกนี่นี่
คันฝนตกแฮงอุกเนาะ
อืมหักคือสิวิทย์ไปนำนี่ละว่าผมกันไปทำนี่เลยฮอด
ฟังเบิ่งจนฮอดมื้อเราเกี่ยว
ฮอดซ้ำนี่แล้วยังสีอันนั้นอยู่มีพ้นอยู่
<laughs>
อ่า
บ่อุกบ่อั่งว่าซั้น
ก็เห็นเขาแล้วก็งามบ่เมื่อยปานใดคือว่าเพราะแต่กี้หั้น
บ่แบบ
ล้มอยู่แต่ว่าคิดอย่ามันอันอย่าบ่เป็นหมากสิเสียข้าวหั้นนะวาดภาพเบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้น้อยใจบัดนี้
อืม แม่นเดะ
บัดนี้เห็นข้าวมันสีเหลืองแหน่มันมีเม็ดมีห่วงก็ล้มก็อดทนเอาก็ดีใจเนาะมีกำลังใจสู้อยู่
มีกำลังใจสู้ต่อในการเกี่ยวบ่
อืม บ่แพ้ มันบ่แพ้ความพยายามดอกเนาะอันพี่น้อง เอฟซี
แม่น
ทุกท่านนะ
โอ้ย ปีกายนี่เราก็ยังเฮ็ดแล้ว
อืม
<laughs> ปีนี้ก็เฮ็ดแล้วคือเก่าเท่าแต่ต่างแต่ช้าแต่ไวซื่อๆ
แม่นๆ อืม
มันหักมีมื้อแล้ว
เช้ามื้อหนึ่งก็แล้วนี่ให้เดียวนี่
อืม
สมมุติว่าข้อยมาเกี่ยวผู้เดียวข้อยบางเทื่อก็แล้วบ่จังให้
โอ้ย เจ้าเกี่ยวเจ้าก็มันแดดมันหยังเจ้าก็ขึ้นจักหน่อยเป็นลมเป็นวิน
อืมอ้าวมันเมื่อยข้อยก็ย้านนะว่าคนโนจักความเฒ่าเลย
เห็นว่าบ่คืออะนะ
บ่แต่ว่าแต่ว่าใจมันพี่แหล้วมันพาบุกมันอยากแล้วข้อยมันเป็นมัก
<laughs> ถ้าเรามาก็ได้
ข้อยแม่คนอยากแล้วคนทนซ้ำแต่ดอกหญ้าในเรือนก็จะบ่แล้วข้อยบ่เซาเลย
มา
ต้องสู้
เรื่องคือกันเนาะทางนั้นก็เนาะ
เอาขาก็มือมาก็มาเห็นได้ไหมมันก็ยังลายอยู่พุเลยไปนั่งบ่ได้ให้หวยให้อีก
บ่
เป้าหมายข้อยอยากให้มันแล้วก็มีแฮง
มอบให้เราผู้เดียวเลยบ่ให้หวยนะ
เอาจ้างเอาก็ซอยกันหั้นแหละเอาให้เขาตัดให้ก็ใครแน่มันไวอันนี้มันมีเข่าอันยังเอิมเยิ้มเอิมเยิ้มอยู่บ่ได้
แม่น
มันก็ห้าห้าอันย้อนบ่ได้มันลมน้ำนองน้ำแจน้ำยังมันก็มีหลายบ่อนว่าก็แน่มันแล้วนะมันก็ให้
อ้าย ติดตามวันพฤหัสพี่น้อง
อืม อืม
ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ น้องปลื้มก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆ
บ่พฤหัสกับวันพุธเบิ่ง
อันนี้ผ่านไปอาทิตย์เดียวยังเหลืองขนาดนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ให้มันแล้วอันซุมมันตะยืนนี่ยังว่าพิจารณาใหม่ก็ซุมมันเกี่ยวแล้วก็ปะมันอยู่หันบัดนั้นก็ค้นบัดนี้อืม
อันนี้ก็มื้อวันเสาร์ล่ะ เกี่ยวแล้วเราก็กองไว้ท่าคนบัดเดียวเนาะ
อืมอืม
อืม
สิค้นอยู่เป้าสิกองอยู่มองใดหั้นนะมันจังใกล้
พี่แหละ
ถ้าเอาขึ้นมาผีมันอาจจะไกล
ไกล
เราก็ต้องเอาวางกลางเขาจะ
อ้าเอาพี่น้อง โอ้ย ถ่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาฮอดนี้น้องปลื้มสิได้ขอหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาอั่นเบิ่งชมข้าวน้องปลื้มในทิศนี้เหลืองแล้วเนาะ
เอาคลิปกินเบิ่ง
ทิศสิมาต่อมานี่แม่นสิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องก็สิ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกเราแหน่เด้อ
อืม เป็น
<laughs>
มีกำลังใจสู้ได้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะติดตามซอยเด้อบ่ได้ซอยแห้งก็ซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้เด้ออืม
แม่น อย่าลืมเด้อกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องปลื้มแหน่เด้อ
อืม อืมก็มีกำลังใจอยู่ดีเนาะพี่น้องเบิ่งให้เด้ออืม
ขอเป็นกำลังใจเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ยอด ไลค์ยอดวิวหลายๆอืม
ส่งกำลังใจทางไกลมาได้เนาะ
ก็ก็มีแห้งสู้ต่อ
แม่น
โซไม่ลูกบรรณา
เดี๋ยวเราก็สิขอตัวกันเด้อพี่น้องมาติดตามเบิ่งทิศหน้าเนาะน้องปลื้มกลับมาจากวิทยาลัยเนาะพี่น้อง
อืม
คลิปนี้น้องปลื้มขอตัวกันเด้อ ขอให้โชคดีมีไซเบอร์สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง พี พี เอฟ ซี ทุกคนขอขอบคุณค่ะ
เฮ็ดสายกินเลยนี่
เจอกันคลิปหน้า